สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัสกัน เป็นรหัส เพื่อนผมนะเพื่อนผมมันไม่เล่นแล้วมันก็เลยให้ผมมา เป็นบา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  ก็เป็น เป็นดาบที่มันจะต้องกดได้ ก็ต้องกดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้แล้วกดตรงนั้น แล้วก็หมด แล้วผมตัว มาดูของกัน ดาบมีแค่เล่มเดียวนะครับ ของไม่มีผลก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดผลนะครับก็คือตำรามังกร แค่สองอันนะครับ ก็อันนี้นะผมจะแจก เดี๋ยวผมจะแจกนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมันก็มีแค่นี้ ถ้าที่สังเกตอะไรมันก็ไม่มีนะ ทองมันก็วีหนึ่งนะครับ ใครจะไปกินผลอะไรก็กินเลยนะครับ